สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันกับช่องบ้านนอกบ้านนาชาแนลกับบากบกันทรารม ในวันนี้นะครับ ทางด้านแอดมินจะมาสรุปปริมาณฝนรวมถึงอุณหภูมิของประเทศไทย โดยเทียบเป็นมิลลิเมตรนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน จนถึง สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบริเวณภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ฝนมากที่สุดของภาคที่วัดได้ เจ็ดสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ส่วนภาคอีสานนะครับ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกมากที่สุดที่วัดได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก มิลลิเมตร ที่บริเวณอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ภาคกลางมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง ตกมากที่สุดของภาค หกสิบเอ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ตกมากที่สุดที่วัดได้ สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร ที่บริเวณเขาเขียว อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกมากที่สุดของภาควัดได้ สามสิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ที่บริเวณตำบลบางจาก อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกมากที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกมากที่สุด ยี่สิบหกจุดแปด มิลลิเมตร ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขตบางนา กรุงเทพมหานคร ส่วนในด้านของอุณหภูมินะครับ ที่บริเวณภาคเหนือต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียส ที่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ต่ำสุด ยี่สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ที่พื้นราบ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนสูงสุด สามสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนภาคอีสานนะครับ ต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียส ที่บริเวณยอดภูนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ส่วนต่ำสุดที่บริเวณพื้นราบ ยี่สิบเอ็ดจุดหก องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู สูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ส่วนภาคกลางนะครับ ต่ำสุด ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนสูงสุด สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ต่ำสุดที่ยอดภู สิบเก้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณสถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเขียว อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ส่วนต่ำสุดที่พื้นราบ ยี่สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สูงสุด สามสิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียส ที่บริเวณตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนสูงสุด สามสิบหกจุดแปด องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองจุดหก องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ สูงสุด สามสิบสามจุดแปด องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ต่ำสุด ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่บริเวณท่าเรือกรุงเทพ เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ส่วนสูงสุด สามสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี คำนวณดวงอาทิตย์ขึ้นและลง คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ในวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบหกนาที อุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที สะพานแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบสองนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที และที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ในวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรหนึ่งเซนติเมตร และเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสิบสองเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกา ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร และเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง หกสิบห้า เซนติเมตร ส่วนในวันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสิบสามเซนติเมตร และเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง สิบสาม เซนติเมตร และเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง แปดสิบ เซนติเมตร ส่วนนะครับในด้านของภาพกราฟิก ทางด้านแอดมินนะครับได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ จากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยพยากรณ์ฝนโดยรวมในทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ วันล่วงหน้านะครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พายุฤดูร้อนยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก และในบางพื้นที่นะครับเริ่มกลับมาชุ่มฉ่ำ อากาศคลายความร้อนลง ฝนมีได้ถึงสิ้นเดือน ส่วนภาคใต้นะครับ ยังมีพายุฝนฟ้าคะนอง ทั้งนี้เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ซึมลงมา ทำให้มีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุม โดยปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และอาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ โดยจะเน้นบริเวณภาคอีสาน ขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก อาจจะรวมถึงนะครับฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนะครับในวันนี้แม้ว่าดวงอาทิตย์จะตั้งฉากกับบริเวณกรุงเทพมหานคร แต่อากาศจะไม่ร้อนจัดนะครับ เนื่องจากจะมีเมฆมากและฝนเกิดขึ้น ซึ่งข้อมูลนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ทั้งนี้นะครับแอดมินได้นำมาเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ และประกอบการตัดสินใจในการเดินทาง รวมถึงนะครับในด้านของการเตรียมการเพื่อการทำการเกษตร
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ